ตรงนี้ก็เคยโดนกัดวัดไม่ติดเหมือนกัน เหมือนติดแล้วก็หลุดอ่ะมันไปติดกิ่งไม้วัดแล้วไปติดกิ่งไม้แล้วก็หลุด ตัวไม่ใหญ่ไซโล เหลี่ยมเดียวกับมึงเลยเนี่ย
น่าจะเป็นกระสูบอะ
ไม่น่าใช่หรอกไอ้เหี้ยกระสูบมันไม่เข้าลึกขนาดนั้น กระสูบมันไม่เข้าพุ่มลึกขนาดนั้นหรอก เอาละ
ส่งเนียนๆหายยัง เนี่ยยังไม่อยู่
โยฮู
ดูดิ
อะไรวะ โหส่งตั้งนาน อะไรวะ เห็นสายวิ่งอยู่นะ อะไรวะ
อะไรวะ
ดุจะด้วยนะ โอ้โห สัตว์เอ้ย กัดไม่โดนตีไปมันกัดเลย ตีไปมันกัดเลยเฮีย เหมือนปลาช่อนใหญ่วะ ไอ้ดาวมันโดนซุ้มนี้หรือซุ้มนูนวะ บอกตีไม้เดียวเอาเลยนะ
ต้ม นั่นไงโอ้โหใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ใหญ่ด้วยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขึ้นมาครับขึ้นมาถอยหลังไปถอยหลังไป โอ้โห เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
จะยกเลยจะคีบ
ฮะ
จะยกเลยจะคีบ
เดี๋ยวก่อน
ยกดีกว่า
ดูก่อนมันติดยังไง
คีบดีกว่า
คลิปดีกว่ามีที่คลิปก็คลิปซะหน่อย
คีบดีกว่าคีบดีกว่า
แซดเอ้ย
อ้าปากสิลูก
โอ้ย โอ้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  ยังจะมีก๊อกสองอีกนะ เรียบร้อย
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 yes
yes
เย้
สวยสวย ตัวนี้สองกว่า
นี่ครับ แซ่บเอ้ย
เพิ่งพูดถึงน้าดาวมาก่อน
<laughs>
ตอนนั้นน้าดาวก็ได้จากซุ้มนี้ตีไปไม้เดียวโดนเลยครับ อันนี้ตีไปเท่าไหร่สองหรือสามไม้
สามไม้
ไปสองหรือสามไม้สองกว่าครับตัวนี้สวยๆเลยแซดเอ้ยตัวโม
โดน
โดนเลยสวยๆอ่ะมา
อ่ะ เดี๋ยวมันเปื้อน
ถ่ายรูปคู่กับคันสัก หน่อย
แล้วก็ถ่ายคู่คน ถ่ายคู่คัน มือนะ
นี่ครับปล่อยนะครับตัวนี้ ไปแพร่พันธุ์ได้เยอะ
ส่งไปให้พี่นนท์
โอเค อ้วนรอดนะครับนะอ้วน นี่ รอดจนได้ <laughs> ปลาช่อนนะ ปลากระสง นี่ครับ อ้วนรอดจนได้ครับ แน่นอนจริงอ่ะ <laughs> กระสงสวยๆเลยครับตัวนี้
ไม่ต้องถ่ายตอนนู้นถ่าย
<laughs> ถ่ายรูปนะถ่ายรูป
มันขู่หลายที่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ โดนตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่ง
ครับ <laughs> ได้ไหม
ได้สี่ห้าตัว
โอ้ยฝีมือ
ได้ดูครับ
ได้โด
ตรงไหนฮะแถวนี้
<laughs> นู่นน่ะไอ้ข้างหน้า2
ใหญ่ไหมฮะ
โลกว่า
อันน้ำฟ้าไม่มาวันนี้
นู่นอยู่ข้างใน กำลังออกมา มันมาช่อนนะ
ปลาช่อน
ใส่สวยปะ
ก็ได้อยู่ฮะเอาไปทำอะไรกินไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ออกมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
โอ้7-8 โมงครับ
อุ้ยสวยอ่ะใส่สวยอยู่ มีตัวใหญ่อยู่
ไอตัวไอ้ได้กี่ตัว
น้ำฟ้าบุญ
<laughs> เนี่ย
ครับ
สวัสดีครับ
ดูก็ตกได้เนี่ย
อร่อยไอ้โดขึ้นอะไรต้องบานเลยอะ
เพียบเลย ฮะ
กึบกึบข้างในเลย
เหลือกึบเลยเหรอ
ไฟฟ้าเนี่ยไอ้ตุ้มสนาตีอะแต่มันตียาก
ไอ้อ้วนรอดแล้ว
นะ
ได้กระสง
เหรอไอ้เออ
ไอ้นี่มาอีกตั้งนานยังไม่รอดเลยไอ้อ้วนก็รอดแล้วเนี่ย
อ้าวมันตีอยู่ไหน
<laughs> ฮะ
มันตีอยู่ไหน
ก็ตีอยู่ตรงรถนั่นน่ะ
เหรอ
ตื้อ
ไอ้พวกนี้เข้าไปข้างใน
มันตื้อมากระสง
เหรอ
เอาจนได้อ่ะ
เขาตีไหนวะเขาใส่ตัวกันแล้ว
5 ตัว
โอ้ยมันตีที่ไหนวะ
มีไซส์เกือบโลอยู่ตัวนึงน่าจะ8-9 ขีดเลย
มาจำเราด้วยจำเราได้เหรอ
เข้ามาเลย จำได้เข้ามา
ขึ้นบ้านได้ไหนโดนขึ้นกึบกึบข้างในแต่มันตียาก
เหรอ ตียาก
คือมันตีลำบาก
ขาดไปแล้ว
เยอะขาดทุกบาย
เย้
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, checking out on the prison bus. And this is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa, I'm radioactive, radioactive. Whoa, whoa, I'm radioactive, radioactive. I raise my flags, dye my clothes. It's a revolution, I suppose. We'll paint it red to fit right in. Whoa, I'm breaking.